วันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ มีหลักๆเรื่องอัปเดต Bitcoin แล้วกัน กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของทาง Bit อ่า ทองคำ ซึ่งผมอยากจะพูดเรื่องนี้นานแล้ว เพราะว่ามันจะเป็นเบสให้ผมได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตต่อไป คือผมอยากให้พี่ๆรู้จัก โน้ตฮาว อันเนี้ย เอ่อ เบสความรู้อันเนี้ย เบส knowledge อันเนี้ยก่อน แล้วก็จะได้อ้างอิงในภายภาคหน้าได้ว่าแบบ อ๋อ โอเค เพราะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ย มาคุยเกี่ยวกับข้อมูลที่ควรจะรู้เกี่ยวกับทองคำเป็นหลักละกันนะ โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครเข้ามายังไงฝากกดไลค์ด้วย คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อ่า พี่บูมาแล้ว สวัสดีครับพี่บู เออ มันต้องอย่างนี้สินะครับ อ่ะ ยังไงเริ่มต้นเนี่ย ผมอัปเดต Bitcoin ก่อนละกันวันนี้นะครับ ก็เรียกว่าราคาตอนนี้คือ คือทรงๆเนาะพี่ ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นิดนึงก่อนละกัน เรื่องของราคา เนี่ย เราก็แชร์บ้านๆแหละพี่ วันนี้ตลาดค่อนข้างเขียวนะ เออ แล้วก็มีเนี่ย เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย ถือว่าดีดแรงนะครับ เป็นเรื่องของคดีที่แบบว่า เฮ้ย ยุติแล้วนะครับ เดี๋ยวมาอ่านข่าวชัดๆกันอีกทีก็ได้นะ แต่เบื้องต้นดูอันนี้ก่อน Bitcoin แปดหมื่นสี่พัน ใช่ไหม Ethereum วันนี้ก็ถือว่าขึ้นมาให้ชื่นใจนิดนึง ก็คือเลย สองพัน ขึ้นมาเนาะ จากที่เราแบบพยายามศึกษาเกี่ยวกับ Data on Chain ของ Ethereum ซึ่งก็ชัดเจนเนาะว่า วาฬเนี่ยเก็บแถวๆประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ปลายๆเนาะ ไม่รู้จะด้วยเหตุผลอะไรแหละ แต่หนึ่งในเหตุผลหลักหนึ่งก็คือเก็บไม่ให้โดน liquidate ด้วยนะครับ ก็คือมาเติมเงินค้ำประกันนะ แต่ผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะว่าตอนที่แฮกเกอร์ขาย Ethereum ไปเกือบ ห้าแสน เหรียญในเวลา สิบ วันน่ะ ตอนนั้นน่ะ ราคามันร่วงลงมาแบบประมาณ สองพัน เนี่ย ผมก็มองว่า สองพัน เนี่ย เป็น low zone แต่แค่ว่าไม่รู้หรอกว่าจุดต่ำสุดเท่าไหร่ แต่ สองพัน สำหรับผมอ่ะ ผมก็มองว่า เฮ้ย แรงขายขนาดเนี้ย มองว่าเป็น low zone แล้วมันก็ร่วงไปต่ำๆเลยเนี่ย คือ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆนะครับ วาฬซื้อที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อย ตีประมาณนี้แล้วกัน พี่ก็ลองพิจารณาดูว่าจะทำยังไงกับมันนะ หรือถือเฉยๆเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือข้อมูลเนี่ย แชร์มาให้พี่มีข้อมูลเพิ่มเติมการตัดสินใจเป็นการตัดสินใจของพี่เนาะ ส่วนตัวเรื่องของ Bitcoin เนี่ย จริงๆไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะ วันนี้ก็มีแรงซื้อขึ้นมาแล้วกัน จาก แปดหมื่นหนึ่งพัน เลยนะพี่ ขึ้นมา แปดหมื่นหนึ่งพัน มา แปดหมื่นสี่พัน ก็ถือว่าอยู่ในกรอบที่เราคาดการไว้อะนะ เดี๋ยวลองดู เจ็ด วันดูสิ เฮ้ย ไม่แน่ใจอินเทอร์เน็ตดีเปล่านะ โอเค กรอบ เจ็ด วันก็เนี่ยประมาณ แปดหมื่น ถึง แปดหมื่นห้าพัน ได้อะ กรอบ เจ็ด วัน ไหนลองดู หนึ่ง เดือน อ่ะ ก็เป็น หนึ่ง เดือนมหาโหดของพวกเราแล้วกัน ตั้งแต่จะครบ หนึ่ง เดือนแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาเนาะ ที่ทาง Bybit ถูกแฮ็กไปเนี่ย ทุกอย่างก็ดูตื่นเต้นหวือหวาขึ้นมานะครับ ก็โอเค ก็อยู่ในกรอบที่ผมรู้สึกว่าก็โอเคนะครับ แต่จริงๆก็อยากจะทำฟอร์มให้ต่ำ ต่ำกว่าตัว แปดหมื่น ได้ก็ดีนะ แต่ถ้าถามผมอะก็ไวหน่อย ไหนลองดู Fear and Greed สิ ก็ยังอยู่ในสภาวะที่เป็น Fear อยู่นะพี่ เดี๋ยวเห็นปะ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยกราฟมัน สอง ปีไง ถ้าย้อนกลับไป สอง ปีเนี่ย ยังไม่เคยเกิดสภาวะที่คนเนี่ย Extreme Fear หรือภาวะที่แบบเกาะกลุ่มเป็น Fear and Greed อยู่ ก็ไม่ได้พบเจอง่ายละกันตลอดย้อนกลับไป สอง ปีเนาะ เออ ทีนี้ ดูราคานิดนึง ขอดูราคานิดนึง ปึ๊บ อ่ะ เนี่ยก็ยังคงเกาะกลุ่มอยู่ ซึ่งเราไม่แน่ใจเนาะว่าจะไซด์เวย์อยู่ตรงนี้ได้ไหม ซึ่งถ้ามันได้ก็คืออยู่เหนือ แปดหมื่น ตอนนี้กรอบเนี่ย จากเดิมถ้าใครจำได้ก็คือเราตีด้านบนเนาะ ตีตรงนี้กับตรงนี้ใช่ป่ะ แต่ว่ามันหลุดมา พอหลุดมาเราตีใหม่ จริงๆการตีอันเนี้ย เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น เนี่ย ตีตามงาน research ของทาง Glassnode นะ เออ ใครที่ติดตามไลฟ์เก่าๆอยู่แล้วก็จะรู้แหละนะครับ ไม่ ไม่พูดเยอะเนาะ ทีนี้กรอบมันมีอยู่สองกรอบที่ว่าคุณปรับฐานได้ไหม ถ้าปรับฐานได้ตรงนี้ ก็ไปต่อเนาะ ถ้าปรับตรงนี้ไม่ได้ ก็ลงมาปรับข้างล่าง ซึ่งข้างล่างเนี่ยมันถึง เจ็ดหมื่น ก็ต้องดูว่าจะปรับตรงไหน แต่ที่ผมเคยแนะนำเนอะใน Facebook รวมถึงเอามาพูดในไลฟ์ด้วยเนี่ย ผมคิดว่าราคาตั้งแต่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ลงมาเนี่ย หรือจริงๆขึ้นเลขเจ็ดเนี่ย ถ้ามีโอกาสจังหวะ ดี ซี เอ พอดีก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีในไซเคิลขาขึ้น สำหรับผมนะ เพราะว่าเราอาจจะไปเจออีกทีนึงตอนตลาดหมีเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็พอน่าสนใจน่าเก็บนะครับ ก็ลองดู แต่ว่าในงาน research ของ Glassnode เนี่ย ถ้ามันไม่สามารถสร้างปรับฐานได้ประมาณเส้น แปดหมื่นเก้าหมื่น หรือไม่ก็ลงมา เจ็ดหมื่นแปดหมื่น เนี่ย ถ้ามันทะลุลง เจ็ดหมื่น เนี่ย คนก็จะยอมรับว่ามันจบรอบ อันนี้คนส่วนใหญ่ก่อนนะ จริงๆแล้วตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็มองว่ามันจบรอบแล้วแหละ ถ้ามองดีๆอ่ะ ถ้าพี่ติดตามกันมาตลอดเนอะ คนส่วนใหญ่มองจบรอบหมด ยกเว้นพวกเราเนี่ยแหละ อ่ะ ในคอมเมนต์พวกเราก็ยังมีความแข็งแกร่งในการที่ เฮ้ย ลงมาก็ดีสิ ฉันจะได้ ดี ซี เอ หรือไม่ว่า ไม่ว่าจะขึ้นหรือจะลง ฉันก็ ดี ซี เอ อันเนี้ยผมรู้สึก ผมดีใจนะ การเห็นคอมเมนต์แบบนี้หรือในอดีต มีการบอกว่าเออผม ดี ซี เอ มาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอพี่มาฟังผมเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราก็เหมือนเป็นเพื่อน ดี ซี เอ ด้วยกันถูกไหม ต่างคนก็ต่างรู้กันว่าเฮ้ย อ่ะ พอถึงรอบสิ้นเดือนมีเงินเดือนเราก็ ดี ซี เอ กัน ทำแบบนี้กันไป ถ้าช่องนี้ยังไลฟ์อยู่ ผมว่านะ อีก สี่ ปีเจอกันอ่ะโห ทุกคนก็แฮปปี้กันหมดนะ ใครผ่าน ดี ซี เอ ให้ได้สัก สี่ ปีเนี่ยสบายนะครับ อ่ะ แต่ทีนี้เราไม่รู้ปรับฐานนานแค่ไหน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย งาน Research Data ต่างๆ On Chain ที่เอามาเนี่ย ระยะเวลาเนี่ย ผมชอบตัว Short Term Holder เอส โอ พี อาร์ ถูกไหม อ่า ซึ่งคืออันนี้ ฟึบ เอาให้ดูเช่นเคย นี่ ทำไมถึงชอบอันนี้ อันนี้มันค่อนข้างตรงไปตรงมาเนอะ แล้วก็เป็น real life profit โดยแท้จริงเนอะ ก็คือว่าถ้ามันเกินเส้นปะเลขหนึ่งเนี่ย ไอ้ค่า อันนี้นะ ค่านี้นะ เอส โอ พี อาร์ คือ spend output profit ratio นะครับ ถ้ามันเกินตรงเนี้ยก็คือ short term holder กำไร แต่ถ้าลงมาเท่า เท่าหนึ่งเนี่ย คือเท่าทุน ถ้าเลยลงมาเนี่ยขาดทุน เออ ซึ่งที่เป็น short term holder นะ กรณีที่มันเลยลงมาแล้วขาดทุนไปเลยเนี่ย มักจะเกิดในสภาวะตลาดหมี แต่ในสภาวะตลาดเฉลี่ยนะ เฉลี่ยนะ มันจะมีคนที่ขาดทุนและคนที่กำไร และมีคนที่เท่าทุนเนอะ แต่เฉลี่ยทั้งหมดเนี่ย คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เฉลี่ยทั้งหมดหักหักลบกันแล้วเนี่ย ลงมาที่เลขหนึ่งคือเท่าทุนเนี่ย มันจะฟอร์มสักพักหนึ่งแล้วไปต่อ ให้คนกำไรต่อ หลังจากนั้น sideway อีก ลงมาอีก พอ sideway เป็นนานสักระยะหนึ่ง อ่ะ อย่างอันเนี้ย หลังจากที่ อ่ะ อ่ะตีว่าปลายเดือนกุมภาต้นเดือน ต้นเดือนก็ได้ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ตอนที่มัน sideway อะ sideway ไปเจ็ดเดือนตรงเนี้ย สุดท้ายคนกลับไปเท่าทุนเหมือนเดิม จากเดิมที่แบบ โอ้โห ขาขึ้นตรงนี้กำไรกันหมด แต่พอ sideway ปุ๊บ เท่าทุนเหมือนเดิม พอเท่าทุนแป๊บเดียว อันนี้แป๊บเดียวนะ ขึ้นแล้ว ทีนี้เราเจอปัญหาตอนนี้ก็คือ sideway ไปปุ๊บ สามเดือนเอาไม่อยู่ พอเอาไม่อยู่ลงมาทำกรอบที่ แปดหมื่นถึงเก้าหมื่น ตอนนี้เราอยู่ที่ แปดหมื่นถึงเก้าหมื่น แล้วเราก็ลุ้นอะไร ลุ้นให้มันลงมาแตะเลขหนึ่งไว้พี่ แล้วเราก็ลุ้นให้มันเด้งไง ซึ่ง อ่ะ ซูมเข้าไปหนึ่งเดือน ตอนนี้ปัจจุบันนะพี่ เดี๋ยวผมเอาจะได้ไม่ติดหน้า ซูมก่อน ก่อนเนี่ย ตอนนี้เลขมันคือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สองห้า จากนี้ไปผมจะเรียกมัน ยี่สิบห้า แล้วกัน ซึ่งเราก็ลุ้นให้จากไอ้ ยี่สิบห้า เนี้ยเป็นเลขศูนย์ถูกไหม จาก ยี่สิบห้า เป็นเลขศูนย์นะ แล้วเราคำนวณกันเมื่อไลฟ์ก่อนๆ ก็คือที่ผมบอกอ่ะ ก็คำนวณกันประมาณหนึ่งเดือน เอาเป็นว่าหนึ่งเดือน ตอนนี้ ตอนนี้นะ โดยประมาณนะ เนี่ยเนื่องจากตรงนี้มันลงแรงเนี่ย เห็นป่ะ ราคาจาก แปดหมื่นหกพัน ลงมา เจ็ดหมื่นแปดพัน ตรงนี้มันลงแรง แล้วหลังจากนั้นก็เกิด sideway เนี่ย ไอ้ตรงนี้มันทำให้เร่งระยะเวลาลดลง ตอนนี้ที่ผมคำนวณนะ ถ้ายัง sideway ต่อไปอย่างเงี้ย ถ้ายัง sideway อยู่อะ แต่ต้องไม่ sideway แล้วขึ้นแรงนะ ต้อง sideway แล้วก็ลงบ้าง ขึ้นบ้าง ลงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆอะ ไม่ ไม่ใช่แบบขึ้นอยู่ดีไป แปดหมื่นเก้า เก้าหมื่น อะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังเป็นอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยโดยประมาณนะ ประมาณ สาม สัปดาห์มันจะแตะที่หนึ่ง โดยประมาณนะ สาม สัปดาห์แตะที่หนึ่ง แต่ผมก็ต้องมองว่าตอนนี้มูดค่อนข้าง ไม่รู้ใครรู้สึกบ้างนะ รู้สึกว่ามูดมันค่อนข้างดีขึ้นไหม ความรู้สึกนะ หรือเราคิดไปเองไม่รู้ ผมรู้สึกว่ามูดรอบๆตัวก็ไม่ได้แย่ แล้วก็เริ่มเชื่อมั่นมากขึ้น เออ ไม่รู้นะทำไมว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่คนนอกๆที่เป็นรายย่อยๆจริงๆอ่ะ เขายังไม่เข้ามานะ ปัจจุบันตอนเนี้ย ก็คือใครที่เข้ามาตอน หนึ่งแสน อ่ะ พอออกไปแล้วก็ออกไปเลย ไม่ขายคัดลอสทิ้ง จริงๆตาม ตามกราฟเนี้ยบอกขายทิ้งไปแล้วนะ ถ้ามองอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยคือเป็นขายทิ้งไปหมดแล้ว ขายทิ้งไปเรื่อยๆนะ หลายคนก็ยอมจำนนพ่ายแพ้ไปนะครับ แต่ว่าคนที่ เอ่อ ไม่ได้ขายเนี่ยก็ปิดแอปทิ้งไปเลยเนาะ ซึ่งพวกนี้อาจจะมาอีกทีนึงตอนที่ราคากลับไป หนึ่งแสน อันนี้กรณีที่เราประเมินว่ามันยังไม่จบรอบนะ เออ ต้องบอกก่อนนะ แต่ถ้าจบแล้วเป็นอีกเรื่องนึงนะ ตอนนี้เรากำลังคุยว่ามันไม่จบรอบนะครับ แล้วก็ไปต่อเนี่ย ผมก็คิดว่ารอให้ไอ้คะแนน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สองห้า เนี่ย ลงไปที่หนึ่ง แล้วรอเด้ง อ่า ซึ่งผมคำนวณมาให้ตอนนี้นะ ระยะเวลาอยู่ราวๆ สามสัปดาห์ สามสัปดาห์ก็วันนี้วันที่สิบเก้าใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด วัน ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ สามสัปดาห์ ยี่สิบเอ็ด วัน ก็ โอ้ ก็ประมาณนะ สงกรานต์ อาจจะก่อนสงกรานต์นะ โดยประมาณ โดยประมาณละกัน ตรงนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ ส่วน เอ่อ มันจะมีอัปเดตนิดนึงพี่ เอ่อ อันนี้ อันนี้ อันนี้ก่อน อันเนี้ยพี่ๆเห็นอยู่แล้วแหละ อันนี้เป็นกราฟที่เป็นสกอร์เกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์การสะสมเนอะ พี่คุ้นชินอยู่แล้วแหละ แต่อธิบายอีกนิดนึงเผื่อใครมาดูย้อนหลังก็คือ กรณีที่เป็นจุดสีม่วงๆเข้มเนี่ย เนี่ยช่วง timing อย่างเงี้ย สีม่วงๆเข้มคือมีสกอร์ของการสะสมนะ สะสมในที่นี้คือเวลาเขาพูดว่าสะสมเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาเอา address ทุก address อะมาดูว่าตัว address ที่ถือเนี่ย มันมีการเพิ่มของ Bitcoin ไหม เช่น สมมุติว่าทุก address เลยถือ สมมุติว่ามี address A ถือ Bitcoin หนึ่ง address B ถือ Bitcoin สอง address C ถือ Bitcoin สาม อะไรพวกเนี้ย แล้วเขาก็ดูว่าไอ้ address A B C มันมีการสะสม Bitcoin ที่เพิ่มขึ้นไหม ถ้ามีก็จะเริ่มปรับสีให้เข้มขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ address เนี่ยมีลักษณะที่ มีการกระจายตัวออก เช่นจากแต่ละ address คือ หนึ่ง สอง สาม Bitcoin อย่างงี้ใช่ไหม หนึ่ง ลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดแปด ลดลงมา ศูนย์จุดหก อะไรเงี้ย สอง ก็ลดลงมาเหลือ หนึ่งจุดห้า เหลือ หนึ่งจุดสาม อะไรเงี้ย อันนี้คือการกระจายตัวนะครับ ซึ่งการกระจายตัวเนี่ยเกิดขึ้น strong มากๆเลยนะครับ ตอนช่วงราคาประมาณผมให้ด้านบนเนี่ยเรียกว่า หนึ่งแสน บวกลบแล้วกันนะ และมันเริ่มฟอร์มตัวเป็นสีส้มๆนิดนึงนะ ซึ่งไอ้ส้มๆเนี้ยมันเริ่มลดการกระจายตัวลง และมีการสะสมแบบบางๆแล้วกัน ล่าสุดมีการอัปเดตผ่าน Twitter ของ Glassnode แล้วกัน คืออันนี้มันเป็นกราฟที่ซูมขึ้นเนอะ อันนี้เป็นช่วงที่เบรก เจ็ดหมื่น ขึ้นมาแสนหนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็ที่เราดูกราฟเมื่อกี้มันก็อยู่ตรงช่วงตรงนี้ แต่นี้มันมีขยับขึ้นมาเป็นสีส้มที่เข้มขึ้น นั่นว่าแปลว่ามีการสะสมเพิ่มมากขึ้น โอเคไหมพี่ ซึ่งทาง Glassnode เองก็บอกเนาะว่ามีการสะสมอยู่ เนี่ยเขาใช้คำว่าเป็น some buying อ่า ระหว่าง recent downtrend คำว่า recent downtrend ก็คือหลังจากที่มันหลุดตรงเนี้ย หลุดกรอบ sideway เดิมเนี่ยแล้วร่วงลงมา อันนี้เรียกว่า downtrend ละ อ่า แต่ว่าหลังจากเกิด downtrend ไม่นานเนี่ย ก็มีการ some buying เกิดขึ้น มีการซื้อเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า อ่า this shift suggest เนี่ย early sign สำหรับการสะสมก็คือเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการสะสมแล้วกัน เราก็ไม่รู้ว่า เอ้ย จะหลุดไหม คือถ้าสะสมนี้ไม่แข็งพอ มันก็จะหลุดไปสะสมชั้นล่างลงอีกทีนึง พี่นึกภาพออกไหม ถ้าตรงด้านบนคนรู้สึกว่ามันแพงเกิน คนไม่สะสมขาย พอขายเสร็จมันก็จะกลับลงไปสะสมข้างล่างแทนอีกทีนึง ก็ต้องรอดูว่าด้านบนเนี่ยมีแรงสะสมเพิ่มขึ้นไหม เดี๋ยวตรงเนี้ยจริงๆต้องเอามาอัปเดตกันอีกทีนึงว่าจะเริ่มมีสีเนี่ย ขอให้เกิดสีชมพูขึ้นมา สีม่วงขึ้นมาเนี่ย พอมันเริ่มชัดแบบเนี้ย เออ ตรงนี้เริ่มแข็งนะครับ ก็ต้องรอดูต่อว่าจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้มาอัปเดตตัว Bitcoin คร่าวๆแล้วกัน สำหรับผมเองเช่นเดิมนะ ยังแนะนำให้ว่า ถ้า ถ้าคิดว่า เออ ถืออยู่แล้ว และยังไม่ถึงรอบ ดี ซี เอ ตอนเนี้ย ก็ไม่ต้องทำอะไร ก็ถือไป พอถึงรอบ ดี ซี เอ สิ้นเดือน เช่นสมมติสิ้นเดือนมีนาอย่างเงี้ย ก็หวังว่ามันจะยังอยู่ในกรอบนี้อยู่ แปดหมื่น ต้นๆ ไม่ต้องรีบขึ้นไปให้เราได้เก็บของถูกไหม ก็สะสม ดี ซี เอ ต่อไป ซึ่งถ้ามันเข้าข้างอย่างที่เราพูดคุยกัน อย่างที่เราคาดการณ์กันแล้วกัน จากข้อมูลที่แบบเราอาจจะเข้าข้างตัวเองหน่อยว่า เฮ้ย ตลาดน่าจะยังไม่จบรอบนะ ใช้เวลาอีกประมาณสัก ยี่สิบ วันเนี่ย เกิดมีจุดที่เป็นสีชมพูขึ้นมา สีม่วงขึ้นมา เฮ้ย อันเนี้ยเริ่มน่าสนใจแล้ว ผมคิดว่าน่าจะเป็นแรงซื้อที่เข้ามา แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องรอดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อเนอะ เราไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วถูกไหมพี่ๆ มี มีแค่เรารู้ว่าถ้าเราเก็บ บิตคอยน์ เนี่ย ตัว บิตคอยน์ เองเนี่ย ด้วยกลไกของมันพี่รู้อยู่นะว่าอัตราการผลิตมันจะลด ลดลงเรื่อยๆถูกไหม เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ halving ใช่ไหม ลดลงทีละครึ่งทีละครึ่ง จนสุดท้ายมันหมด พอมันหมดแล้วเนี่ย มันก็จะเหลือแค่ก้อนก้อนเนี้ยที่เราแย่ง ใช้คำว่าอะไรดี แบ่งกันซื้อ แบ่งกันซื้อ ซึ่งมันไม่ได้ผลิตเพิ่มแล้วนะครับ ถ้าเอาจริงๆตอนนี้ demand น่ะ มีความต้องการมากกว่า supply นะ ถ้าพี่ไปดูแต่ละวันน่ะ Bitcoin ผลิตเท่าไหร่เอง แล้วพี่ดูบริษัท Public Company ดิ ที่เขาซื้ออ่ะ พี่เห็นไหม ล่าสุดข่าวคือ ไซจี้ซื้อใช่ป่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ Bitcoin ใช่ไหม แล้วก็หลังจากนั้นวันหนึ่ง Meta Planet บริษัทญี่ปุ่นซื้ออีก หนึ่งร้อยหกสิบ Bitcoin พี่ดูดิ บริษัทพวกนี้ซื้อตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น timing นี้นะพี่ ดี ซี เอ ไปเถอะ กัดฟันหน่อย แค่ช่วงเวลานี้เอง ขอให้กัดฟันนิดนึง เพราะว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ย ตัว Bitcoin เนี่ยจะขาดตลาดเรื่อยๆ เพราะว่ารายใหญ่เข้ามาเก็บแล้ว ตอนนี้เราเองอ่ะต้องยอมรับเนอะ ถ้าเปรียบเป็นวิ่งมาราธอนอ่ะ เราวิ่งได้แค่วิ่งก่อนรายใหญ่ถูกไหม เพราะเราตัวเล็กเราวิ่งก่อนรายใหญ่ แต่ตอนนี้รายใหญ่มันเข้ามาแล้ว และเรารายใหญ่ก้าวก้าวหนึ่งก้าวมันกว้าง ก้าวขาเนี่ยกว้างมากเลย เราเองเนี่ยตามไม่ทันหรอก เพราะเขาวิ่งอ่ะ แต่เราอย่างน้อยนะ บอกกับตัวเองอย่าหยุดวิ่ง อย่าหยุด ดี ซี เอ พี่ เราเองต้อง ดี ซี เอ ต่อไป อย่าหยุด ดี ซี เอ แน่นอนว่าเราอาจจะเหลือโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ต้นทุนมันแถวๆนี้แหละ ถ้าถามผมนะ คือถ้าเราตัวผมเองอะผมเชื่อว่าตลาดยังไม่จบแล้วมันจะขึ้นต่อ สมมตินะ สมมติขึ้นไปสักแสนสอง แสนสาม หรือแสนห้าก็แล้วแต่เนี่ย พอมันถึงแสนห้าปุ๊บเนี่ย ตลาดมันฟองสบู่แล้วมันแคสลงมาเนี่ย เราอาจจะได้เห็นราคา เจ็ดหมื่น หรือ หกหมื่น น่ะ อีกสักครั้งหนึ่งตอนตลาดหมี แล้วตอนนั้นน่ะ คงเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่จะ ดี ซี เอ แถวแถวราคาแถวแถวเนี้ย พี่เข้าใจไหม เฉลี่ยเฉลี่ยแถวแถวเนี้ย เจ็ดหมื่น หกหมื่น แปดหมื่น อะไรเงี้ย เฉลี่ยแถวราคาเนี้ย คำถามคือแล้วทำไมไม่เก็บตอน ตอนที่มันเป็นตลาดหมีล่ะ ตอนนั้นน่ะพี่จะไม่ได้เก็บ ผมไม่เคยมีเห็นใครได้เก็บตอนตลาดหมีเลย มีน้อยมากนะ แต่ถ้าพี่ ดี ซี เอ เนี่ย พี่จะได้ถือว่าเออพี่ถัวเฉลี่ยต้นทุนไปเรื่อยๆ โอเคไหมพี่ พี่ก็ได้ถัวเฉลี่ยต้นทุนไป แล้วพอถึงตลาดหมีที่มันลง อาจ อาจ อาจจะโชคดีลงจาก หกหมื่น ไป ห้าหมื่น เลยก็ได้ พี่ก็ได้ต้นทุนต่ำ ขอแค่รอบนี้รอบเดียวนะ พี่ พี่ทุกคน พี่เชื่อผม ดี ซี เอ ขอแค่รอบนี้รอบเดียว หลังจากนั้นน่ะ หาราคาแบบนี้ยากแล้ว เพราะรายใหญ่เข้ามาแล้ว รายใหญ่เข้ามาแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการ ดี ซี เอ แล้วกันนะพี่ ขอให้แบบอีก สี่ ปีเนี่ย ทุกคนแบบว่า เฮ้ย รู้สึกมั่นคงทางการเงินขึ้นแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันในการอัปเดต Bitcoin เนอะ